มาชมกันต่อนะคะ ยังเป็น match point ของทางนครราชสีมาค่ะ 24-23 บอลเสิร์ฟของกุลภา chatchuon เข้ามาตีด้านในค่ะ โอ้แล้วชนะไปเลยค่ะ ในเซตที่3นะคะ 25-23 คะแนนค่ะ
เอาครับ เกมนี้เป็นนครราชสีมานะครับ เอาชนะไดมอนด์ฟู้ดไปได้อีกครับ 3-0 เซตนะครับ 25-23 ครับ 25-18 แล้วก็ 25-23 ครับ แม่ส่งผลให้วันนี้ครับทั้งชายและหญิงของโคราชนะครับ เอาชนะไดมอนด์ฟู้ดได้ทั้งหมดครับ ก็จบเกมนี้ครับ นครราชสีมาเก็บเพิ่มนะครับ เป็น 17 คะแนนครับสถิติชนะ 6 แพ้ 1 แซงไดมอนด์ฟู้ดแล้วก็สุดพรีมขึ้นไปเป็นจ่าฝูงชั่วคราวครับ
ค่ะ
ส่วนไดมอนด์ฟู้ดเนี่ยก็สถิตินะครับ ชนะ 5 แพ้ 2 ครับ ก็ หมดลุ้นแชมป์ในเลกที่ 1 อย่างแน่นอนแล้วนะครับ
ค่ะ
ส่วนตำแหน่งแชมป์เนี่ย ยังต้องรอดูคู่ของสุพรีมกับขอนแก่นในวันพรุ่งนี้นะครับถ้าสุพรีมชนะได้
ค่ะ